สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่วันศุกร์ที่สองนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ อ่า มาพบกับแนวทางฮานอยของแอดเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานใครรวยรัฐบาลบ้างนะคะ น่าจะไม่มีใครรวยนะคะ เมื่อวานแอดเน้นแค่สามแปดล่างเนาะสามแปดล่างที่แอดให้ไป เพราะว่าแอดก็ไม่กล้าฟันเนาะ แต่ว่า ตามที่แอดคำนวณน่ะแปดสามแปดน่ะ อ่า ตามที่แอดคำนวณน่ะสามแปดจะเป็นตัวเด่นมากเหมือนที่แอดแอดลงในคลิปนะคะว่าสามแปดแปดสามจะเด่นนะคะแอดเน้นสามแปดล่างเมื่อวาน เมื่อวานแอดก็ เป็นแค่สามแปดแล้วค่ะแปดสามไม่เล่น <laughs> โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูฮานอยนะคะฮานอยเมื่อวานแอดให้ไปเจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ดวิ่งรูด อ่าเก้ากับหนึ่งฟันหนึ่งนะคะ เมื่อวานเขาเข้า เข้าแค่ในตารางนะคะ ที่แอดไม่ได้จับ ถ้าไม่ได้จับเนี่ยเข้าบ่อยๆเนาะ <laughs> เข้ารอบเฉพาะกิจนะคะเจ็ดหกหกเจ็ดในตารางนะคะ แล้วก็ มาเข้าเลขเบิ้ลนะคะ รอบปกติแปดแปดแล้วก็อ่า เข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ ในตารางเจ็ดเจ็ดเก้า สามตัวในตารางนะคะ แต่ว่าถ้าใครวิ่งรูดเก้ารอบ พิเศษก็มานะคะเก้าสี่ โอเค ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นวันนี้ <coughs> ห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้าไปเร็วเลยนะคะวันนี้ อ่าวิ่งรูดเจ็ดกับเก้าค่ะ วิ่งรูดเจ็ดกับเก้า จับวินในตารางนะคะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ อ่าแล้วก็จะมี เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เก้าห้าห้าเก้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้า ก็จะมีตัวไหนวะสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ กันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลห้าห้านะคะห้าห้า ก็จะมีตัวไหนสี่สี่ ห้าห้าสี่สี่แล้วมีตัวไหนอีกเนาะ เจ็ดเจ็ด เมื่อวานศูนย์ศูนย์ก็มา ฮานอยนี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอเคค่ะ ตัวเด่นห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้านะคะห้าเจ็ดศูนย์สี่เก้าห้า วิ่งรูดเจ็ดกับเก้าวันนี้แอดให้ฟันเก้านะคะ ฟันเก้า อืม ตัวเจาะ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า แล้วก็จะมี เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ เน้น เน้น จับวินในตารางนะคะ เน้นจับวินในตาราง บวกวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด เน้นจับวินในตารางแล้วก็เน้นวิ่งรูดด้วยนะคะ อ่า ตัวที่แอดไม่ได้จับมาวันนี้ก็จะมี ห้าสี่สี่ห้า นะคะ แล้วก็ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะคะ ทุกคนก็ไปจับได้เลย เมื่อวานแอดไม่ได้จับ หกเจ็ดเจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด มานะคะ แค่สองตัวจับ จับใส่เลยค่ะทุกคน <laughs> อ่า ตัวเด่นวันนี้ก็ เก้า เจ็ด ห้า นะคะ มีสามตัวนะตัวเด่น โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ ร่ำๆรวยๆกันทุกคน มีทั้งลาวพัฒนา วันนี้มีหลายหวยหลายหุ้นเนาะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ สำหรับวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้นะคะ ไปแล้วจ้า